สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ พอกันเนาะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็ติดตามปู่ชูให้ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าได้ยินข่าวว่าปู่ชูเพิ่นไปนั่งเอาเลขนะครับเนาะอยู่ในภพในภูมิอ่าอยู่ในกับปู่ใดครับ เอฟ ซี ครับผมกับ เอฟ ซี กับก่อนที่เขาไปชมคลิปของปู่ชูกับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง อ่าเป็นทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ก็ อย่างว่าปู่ชูเนาะครับเนาะเพิ่นก็ห่างหายไปโดนแล้วครับ เอฟ ซี ครับไปนั่งเอาเลขได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ คันมักขจัดคันขัดกับผ่านนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับผมนะครับนะ ติดตามปู่ชูเบิ่งครับ เอฟ ซี กับว่าปู่เพิ่นไปอยู่ไสนะครับเนาะ เอาเลขจากหม่องใดมาภูมินั่นเป็นอย่างไรเพิ่นสิเว้าให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวต่อสายหาปู่ก่อนครับ เอฟ ซี ครับ นมัสการปู่
อ่า
ว้าวเป็นจังไดปู่คือเงียบแถบน้ำท่วมบ่อยู่พุ่นน่ะ
บ่ท่วม
มันอยู่สูงติปู่
อำเภอเปื่อยน้อยเนาะมันก็
โอ้เอาเปื่อยน้อยติ
แม่น
บ่มันแว้งน้อยติปู่เปื่อยน้อยป่ะ
เปื่อยน้อย
โอ้เปื่อยน้อยนะครับ เอฟ ซี ครับผมว่ามันแว้งน้อยวานอยู่แว้งน้อยอยู่นะอืม
บ่อยู่เปื่อยน้อย
วานโอ้ปูไปเยี่ยมเงียบมันสิไปซุ่มเอาเลขไหนเนาะว่าซั่นดอก
โอ้ย มันภูมิวัดบ่ดี
อ่ะ
เพราะเขางวดเดียวนึง เขาสามเจ็ด
โอ้ตั้งแต่พุ่นมาเพิ่งเข้าสามเจ็ดงวดที่ผ่านมาบ่ปู
อืม
อืม ก็ดีไปนั่นตัวปูมันก็ยังอันเข้าอยู่
ไปหาหม่องอื่นก็ได้ล่ะบ่ได้หาอยู่ ภูมิวัดนั่นเอง
โอ้ปูไปเอาไปหาเอาหม่องอื่นมา
อืม
โอ้ครับผม งวดนี้ไปเอาไสมาล่ะปู
ไปเอามาแล้วได้สอง ห้าแปด
เอ้า ไปเอาเมื่อไหร่ปู
แต่มัน ขึ้น ผ่านมาเนี่ยแหละมันขึ้น
โอ้เมื่อคืนนี่สิไป ไกลบ่ปูปูไปเอาเนี่ย
กับบ่ไกลปานไหน
อืม บ่ไกลปานใดว่าติปู
แม่น
ไปหลายคนบ่ปู
ไปกับพระนี่ละ
โอ
สอ้งสามลูก
เออ
อำเภอชนบท
โว้ บ่ไกลยังไงปูก็ไปฮอดพุ่นชนบทพุ่น
เอาบ่ไกลได้ล่ะลัดมันมีทางลัดไปโน่นกีฬาเนี่ยก็ไปชนบทนะ
โอ้ มันมีทางลัดไปอยู่บ่ปู่ อืม
ให้มาสองห้าแปด
ครับเอาบองหันเป็นไดปู่ไปเอาภูมิหยังปู่
พุ่มอ่าปูยาเนี่ยละ
อืม อืมภูมิปู่ย่าเลย
อืม
เออเพิ่นออกมาหาบ่ปู่
งวดก้อนไปเอาเพิ่นให้สามเจ็ด งวดนี้บ่มีล่างเลยมีแต่ สามสู
โอ้งวดงวดที่แล้วไปเอาหันได้สามเจ็ดบ่ปู่
แม่นอีกสองใบ
โอ้ถูกลอตเตอรี่สองใบ
แม่น
โอ้
มาอยู่นี่บ่คนมีปัจจัยบ่คืออยู่แถวบ้านหน้ากลางเด้ล่ะ
โอ้ครับผม
มันมีอยู่วันศิลนี่สองหมื่นหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าแหละมันเป็นเงินกลาง
โอ้ครับผมอืม
เป็นบ่ถวายพระ
ครับเพิ่นเพิ่นเข้ากองกลางที่ปู่
อืม
อืมปู่ก็เลยไปหาเอาเอาเลขนี่แหละบ่ปู่
อืมก็เลย
เออ
โอ้ยมา ผิดหม่องแล้วอ่ะ
<laughs> บ่ผิดหม่องดอกปู่ถืออยู่ดอกเออ ก็ไปหาเอาเลขแล้วปู่มาซื้อเอาเนาะ
แม่น
อืม ต้นไม้ใหญ่บ่ปู่
โอ้ ไอ้เจ้าว่าเก่งคัก
โอ้ ออกมาให้เห็นเลยบ่ปู่คือว่าเก่ง
พุ่มเก่ง ฮะ
ออกมาให้เห็นเลยติ
บ่หลาว่าที่บ้านเขาเจ้าว่าเก่งพุ่มให้เลขแม่นนะครับ
โอ
เลข้เดียวนี่ละงวดที่สอง
โอ้งวดแรกก็สามเจ็ด
ให้สามเจ็ด
โอ้ให้เลขล่างมากงวดแรก งวดนี้ให้สามตัวบนเลยบ่ปู่
แม่นบ่เห็นสองตัว
โอ้
สองห้าแปด
สองห้าแปด อืม
แต่ว่าก็ตัดอยู่ในหันละ
ครับผมโอ้ตัดเลนสองตัวเนาะปูเนาะ
ล่างก็ได้ อืม
อืม
คิดว่าสิบ่พลาดนะ
ครับ สองห้าแปด เอฟ ซี ครับผม
อืม
ตัดเลนสองตัวก็มีสองห้าบัตรตัวเน้นนี่ตัวไหนปู สองตัวนี่
เน้นก็เน้นสองหาง
โอ้ครับผม เอา วงกลมตัวเน้นถือพอดีครับ เอฟ ซี ครับ ตัวทั้งหนาได้สองหาได้บงวดที่แล้ว ได้แค่สองตัวงวดนี้ ได้มาสามตัวว่าสั่น เอา ปูออกคน
ออกพรรษาแล้วขึ้นไปบุญละ
ออกคนอะไรปูสิกลับมาพี่บอกปู
แม่นมันจึงกุ้มดี
เออ
กับบุอึดรถพาไปหา
ครับ
พวกโยมก็โทษน้ำอยู่
เออ
แถวบ้านน้องบัวคำแสนน่ะเขาโทรน้ำหุ่นวินนะ
ครับ
นั่นนั่นพาไปหาเอาเลขเขาเบื่อมันก็พอได้แก้ได้ละเขาเจ้าก็ได้
แม่นอยู่ครับผม คันคันอยู่ทางบ้านเฮาบัดพ่อได้แก่เออตีปู
อืมมือปัจจุปัจจัยปานนี้ได้ล่ะ
ครับอืม
ถือมากเขาก็มาถวายปุรพันละหา ละ
อืม
สองพันสามพัน
ครับ
มันอยู่บ้านอำเภอเป็นบ้านวังมันมีอย่างเลย
<laughs> เออเอาไปหาประสบการณ์ละปูไปไกลทางกระได หาประสบการณ์ ตัว ไฮนี่เป็นตัวแดงหรือตัวดำปู
แดงแดง
โอ้ เอาให้แดงยิ่งครึ่งเลย
คิดว่า ผู้ไปเอาก็คิดว่าติด แน่นอนอยู่ว่ะ
ครับ ต้นไม้ใหญ่ว่าดีปูที่แบวน่ะ
แม่น
อืม โอ้บ่เห็นปูตั้งโดนปูก็ เอ่ออยู่ทางพุ่นเอา เป็นจังไดเนาะว่าซั่นดอกคิดฮอดปูอยู่
<laughs>
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่บ่ปูไปเอา
แม่นเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้เอามามันเอาโอ้ช่วงสุดท้ายพอดีตัวนี้แหม
อืม
เออ มื้อนี้ก็ ไหนว่าโค้งสุดท้ายฟันธงไปเลยบ่มีตัวใดอีกแล้วเนาะปูเนาะ
แม่น
สองห้าสองแปดห้าแปดตัดออกแล้วสามตัวสองห้าแปดตัดออกสองตัวก็มีสองห้าสองแปดแล้วก็มีห้าแปด เอฟ ซี ไปกลับเอาเด้อครับด้วย เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ ไปกลับเอา เพราะว่า ขั้นเขียนกลับให้หลายๆมันเลขมันคือหลายตัว หรือว่าสั่นบ่มักตัวใดตัวหนึ่งก็ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเด้อครับเด้อปูเพิ่นไปเอาเลขมาให้ ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เดือนหน้าเนาะปูออกพรรษาเนาะ
จ้าจ้า
เออเดือนหน้าก็ออกพรรษาแล้วครับ
ที่สิบเจ็ด
อันนี้ก็ปู วันที่อะไรก็ปู
วันที่สิบเจ็ดตุลาออกพรรษา
โอ้สิบเจ็ดตุลาห้วยเหลือบ่พอยี่สิบมื้อตัวนี้โอ้เหลือยี่สิบมื้อตัวนี้ก็ออก
เป็นเอาอยู่งวดนึงแหละ
เออ
<laughs>
ยี่สิบมื้อนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะ ท่านแวะไปญี่ปุ่นก็จะได้ไปหาปูอยู่ทางนาวังครับเพราะว่า ปูคนไปจำพรรษาอยู่ทางเปื่อยหน่อยนะครับน้อย เอฟ ซี ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของปูสู้ครับ เอฟ ซี ครับผมได้มากงวดนี้สามตัว สองห้าแปดนะครับเนาะ สองห้าแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เลขไปเอาอยู่พุ่มต้นไม้ใหญ่ว่าสั่นของหันไฮเลขแม่นนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของครั้งที่สองเนาะปูเนาะ
แม่น
อืมครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกได้สามเจ็ดตัวเดียว ล่างครับ ครั้งนี้ไปมาได้สามตัวคือสองห้าแปดครับ เอา เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ครับ มักกะจัดขัดกับพานนะครับเด้อคันมาคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ไม่กับเขามากก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับมักกะจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะ เอา ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปครับ เอฟ ซี ครับผมตัดเล่นสองตัวมีสองห้าสองแปดเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ห้าแปด นะครับเนาะบนมีสองห้าสองแปดนะครับมีห้าแปดพร้อมครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณปูหลายครับผมสวัสดีครับปู
เจริญเจริญมีสุขมีลาภจ้าจ้าจ้า
ครับผม